สวัสดีนะคะทุกคน หนังสือเล่มที่ 2 นะคะ จะเกี่ยวกับคำนาม Nafnorð คำนามคือคำศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อของสิ่งของที่มองเห็นได้เป็นรูปธรรม ก็คือแตะต้องได้ นับได้ ลองมองไปรอบๆ ตัวนะคะ เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆ ชื่อสิ่งของเหล่านั้นก็คือคำนามนะคะ อย่างเช่นคำว่าโต๊ะ เก้าอี้ ดินสอ หนังสือ บ้าน เป็นต้น และคำนามนะคะ ก็ยังเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อสิ่งของที่จับต้องไม่ได้อีกด้วยนะคะ เช่นคำว่า ความฝัน เวลา ปี แสงอาทิตย์ ความสุข ฤดูกาล ความรัก ความคิด เป็นต้น คำนามมีสองชนิด ก็คือชื่อของคำศัพท์ทั่วไปที่มีชื่อเรียกรวมกัน เรียกว่า samnafn และก็ชื่อของคำที่มีชื่อเรียกโดยเฉพาะเจาะจงว่าชื่ออะไร ซึ่งภาษาไอซ์แลนด์เรียกว่า sérnafn เรามาดู samnafn นะคะ ก็คือจะเป็นชื่อรวม คือชื่อคำศัพท์โดยทั่วไป เช่น เด็กผู้ชาย ฤดูร้อน หนังสือ คน หรือสิ่งของต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แต่ถ้าเป็นชื่อ sérnafn ก็จะเป็นชื่อที่ระบุเจาะจงว่าชื่ออะไร เช่น ชื่อของคน ชื่อของสัตว์ หรือจะเป็นชื่อประเทศ ชื่อสถานที่ต่างๆ ชื่อถนน ชื่อร้านอาหาร ชื่อ บริษัทนะคะ อย่างเช่น หรือว่าชื่อของสินค้าต่างๆ นะคะ ชื่อหนังสือพิมพ์ หรือว่าชื่อของยูเนียนนะคะ และก็ชื่อของสัญชาตินะคะ อย่างเช่น สัญชาติไทย สัญชาติไอซ์แลนด์ เหล่านี้จะจัดอยู่ในกลุ่ม sérnafn ให้นักเรียนสังเกตได้ดีว่า กลุ่มคำของ sérnafn เนี่ยนะคะ จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หมดเลย เห็นไหมคะ Nói ถ้าถนนชื่อว่า Völuspeinstræti เห็นไหมคะ ชื่อดา ก็จะขึ้นต้นด้วยตัว D ตัวใหญ่ ชื่อแอลีนก็จะขึ้นต้นด้วยตัว E ตัวใหญ่นะคะ เรามาดูชื่อของสัญชาตินะคะ อย่างเช่น สัญชาติไทยหรือว่าชาวไทยนะคะ Taílendingur ชาวไทยเป็นคำนามเพศชาย ถ้าเราพูดถึงคนคนเดียวนะคะ ก็จะใช้คำนี้ซึ่งจะอยู่ในรูปของเอกพจน์ ช่องที่ 1
Hér er Taílendingur.
ช่องที่ 2
Um Taílending.
ช่องที่ 3
Frá Taílendingi.
ช่องที่ 4
Til Taílendings.
ถ้าเราพูดถึงระบุเจาะจงคำก็จะผ่านช่องแบบนี้นะคะ
Hér er Taílendingurinn. Um Taílendinginn. Frá Taílendingnum. Til Taílendingsins.
มาดูประโยคตัวอย่างค่ะ
Ég er Taílendingur.
ฉันเป็นคนไทย
Hún er Taílendingurinn sem veit allt.
หล่อนเป็นคนไทยที่รู้ทุกอย่าง
Hann giftist Taílendingi.
เขาแต่งงานกับคนไทย เรามาดูในรูปของพหูพจน์เมื่อเราพูดถึงคนไทยหลายคนนะคะ ในช่องที่ 1
Hér eru Taílendingar.
ช่องที่ 2
Um Taílendinga.
ช่องที่ 3
Frá Taílendingum.
ช่องที่ 4
Til Taílendinga.
ในรูปที่ระบุเจาะจงค่ะ ช่องที่ 1
Hér eru Taílendingarnir.
ช่องที่ 2
Um Taílendingana.
ช่องที่ 3
Frá Taílendingunum.
ช่องที่ 4
Til Taílendinganna.
มาดูประโยคตัวอย่างค่ะ
Taílendingarnir sem búa hér á Íslandi eru gott fólk.
คนไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์เป็นคนดี
Þetta er fyrir Taílendinga.
นี่สำหรับชาวไทย
Íslenska er mjög erfið fyrir Taílendinga.
ภาษาไอซ์แลนด์นั้นยากมากสำหรับคนไทย
Taílendingum finnst kalt á Íslandi.
คนไทยรู้สึกหนาวในไอซ์แลนด์
Íslendingur.
แปลว่าชาวไอซ์แลนด์เป็นคำนามเพศชายนะคะ ในรูปของเอกพจน์ก็คือคนคนเดียวนะคะ ช่องที่ 1
Hér er Íslendingur.
ช่องที่ 2
Um Íslending.
ช่องที่ 3
Frá Íslendingi.
ช่องที่ 4
Til Íslendings.
ในรูปที่ระบุเจาะจงค่ะ
Hér er Íslendingurinn.
Um Íslendinginn, frá Íslendingnum, til Íslendingsins.
มาดูประโยคตัวอย่างนะคะ
Hún er Íslendingur.
หล่อนเป็นคนไอซ์แลนด์
Ég er gift Íslendingi.
ฉันแต่งงานกับคนไอซ์แลนด์
Ég sakna Íslendingsins sem ég kynntist í Taílandi.
ฉันคิดถึงคนไอซ์แลนด์ที่ฉันได้รู้จักที่ประเทศไทย เรามาดูในรูปของพหูพจน์ ก็คือพูดถึงหลายๆคนนะคะ ช่องที่หนึ่ง
Hér eru Íslendingar.
ช่องที่สอง
Um Íslendinga, frá Íslendingum, til Íslendinga.
ในรูปที่ระบุเจาะจง
Hér eru Íslendingarnir, um Íslendingana, frá Íslendingunum, til Íslendinganna.
มาดูประโยคตัวอย่างค่ะ
Íslendingar eru forvitnir.
คนไอซ์แลนด์เป็นคนอยากรู้อยากเห็น
Margir Íslendingar fara í frí til Spánar.
คนไอซ์แลนด์ไปพักผ่อนกันเยอะที่สเปน
Íslendingarnir sem fóru til Spánar smituðust.
คนไอซ์แลนด์ที่ไปสเปนติดเชื้อกัน
Ég elska Íslendinga.
ฉันรักคนไอซ์แลนด์
Hvernig fór keppnin milli Íslendinga og Englendinga?
การแข่งขันระหว่างไอซ์แลนด์กับอังกฤษเป็นอย่างไรบ้าง
Íslendingum finnst pylsur góðar.
ชาวไอซ์แลนด์ชอบฮอทดอก
Ég vinn með Íslendingum.
ฉันทำงานกับคนไอซ์แลนด์
Íslendingum finnst gaman að lesa bækur.
คนไอซ์แลนด์ชอบอ่านหนังสือ กลุ่มคำบางคำจะอยู่ในรูปของคำนาม คำกริยา หรือกลุ่มคำอื่นๆ เช่นคำว่า vinna คำว่า vinna เป็นคำนามเพศหญิงแปลว่างาน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในรูปของคำกริยา ซึ่งแปลว่าการทำงานก็จะบอกว่า vinna เหมือนกัน að vinna วิธีการสังเกตว่าคำไหนเป็นคำนามสามารถสังเกตได้ดังนี้ 1. สังเกตจากคำลงท้าย ก็จะทำให้รู้ได้ว่าเป็นคำนามเพศชายเพศหญิงหรือเพศรวม เช่นคำว่า
Sími.
แปลว่าโทรศัพท์ ซึ่งเป็นคำนามเพศชาย
Bók.
แปลว่าหนังสือ เป็นคำนามเพศหญิง
Handklæði.
ผ้าเช็ดตัว เป็นคำนามเพศรวม 2. สังเกตจากตำแหน่งที่ตั้ง คำนามมักจะตามหลังคำกริยา að vera ก็คือคำเป็นอยู่คือนะคะ er, ertu, var, varstu ประมาณนี้นะคะตามหลังคำเหล่านี้ และก็จะตามหลังคำบุพบทนะคะ ตัวอย่างเช่น
Þetta er sími.
นี่คือโทรศัพท์
Hann er á borðinu.
มันอยู่บนโต๊ะ
Þetta er bók.
นี้คือหนังสือ
Hún er í töskunni.
มันอยู่ในกระเป๋า
Þetta er handklæði.
นี้คือผ้าเช็ดตัว
Það datt á bak við ofninn.
มันตกอยู่หลังเครื่องทำความร้อน 3. คำนามมักจะตามหลังคำคุณศัพท์ชี้เฉพาะ เช่น
Þessi sími er gamall.
โทรศัพท์เครื่องนี้เก่าแล้ว
Þessi bók er leiðinleg.
หนังสือเล่มนี้น่าเบื่อ
Þetta handklæði er ónýtt.
ผ้าเช็ดตัวผืนนี้เสียแล้ว 4. คำนามที่ระบุเจาะจง จะนำหน้าคำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของเช่น
Síminn minn er glænýr.
โทรศัพท์ของฉันใหม่เอี่ยม
Bókin mín er góð bók.
หนังสือของฉันมันดี
Handklæðið mitt er hvítt.
ผ้าเช็ดตัวของฉันมีสีขาว 5. คำนามจะตามหลังคำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์จะนำหน้าคำนามที่ชี้เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น
Svarta taskan.
กระเป๋าสีดำใบนี้
Stóra húsið.
บ้านหลังใหญ่นี้
Brúni kötturinn.
แมวสีน้ำตาลตัวนี้
Fallega stelpan mín.
สาวน้อยคนสวยของฉัน
Góði kennarinn minn.
คุณครูที่ดีของฉัน เพราะฉะนั้นสังเกตนะคะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่บอกให้รู้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไร สีดำ หลังใหญ่ สีน้ำตาล สวย ดี เหล่านี้นะคะเป็นคำคุณศัพท์ คำนามเนี่ยนะคะ อย่างเช่นคำว่า taska ซึ่งแปลว่ากระเป๋า เมื่อตามหลังคำคุณศัพท์ ก็จะต้องเป็นคำที่ระบุเจาะจง คือเราจะต้องเติมคำลงท้ายเพื่อเจาะจงนะคะ ก่อนที่จะให้ไปตามหลังคำคุณศัพท์นะคะ